คลิปนี้จะเสนอเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานกับไฟฟ้า นะครับ ก็ จะขอเริ่มตั้งแต่ อธิบายว่าตัวไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีอันตรายกับเราอย่างไง ก็คือไฟฟ้าจะไหลเข้ามาสู่ร่างกายเราได้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เมื่อมันไหลเข้ามาแล้วอันตรายที่เกิดกับตัวเราหรืออวัยวะต่างๆของเราเนี่ยเป็นอย่างไร ครับ แล้วก็จะแนะนำถึงแนวทางที่จะทำงานกับไฟฟ้า แล้วก็รวมไปถึงว่าอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยที่มีอยู่ ในท้องตลาดหรือใช้ใช้กันอยู่เนี่ยมีอย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองเริ่มดูตั้งแต่ตัวไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราโดนไฟดูดเนี่ยไฟฟ้ามันไหลเข้ามาสู่ร่างกายเราได้อย่างไร นะครับ ก็จากที่เรารู้ว่าไอ้ตัว ไฟฟ้าจะไหลได้เมื่อมีแรงดัน ที่ชื่อว่าหนึ่งโวลต์ใช่ไหมครับหนึ่งโวลต์ ถ้ามีกระแสหนึ่ง แอมแปร์เนี่ย มันจะไหลผ่าน ตัว ต้านทานที่หนึ่งโอห์มได้นะครับ ก็ในตัวเราเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจุดต่างๆของร่างของร่างกายเราเนี่ยมันจะมีความต้านทานเหมือนกันนะครับ ก็โดยที่ลองดู ที่มือนะครับลองดูที่แขนหรือที่มือเนี่ย มีแรงความต้านทานทางไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นผิวหนังที่แห้งนะครับ ก็ตั้งแต่แสนโอห์มถึงหกแสนโอห์มเลย แต่ถ้าลงมาเนี่ยถ้ามือเราเปียก ลดมาเหลือแค่พันโอห์ม หรือว่าถ้ามือเรานะครับมือเราไปสัมผัสกับไฟฟ้า ไหลครบวงจรมาที่เท้า ความต้านทานเหลือแค่ สี่ร้อยถึงหกร้อย โอห์มเท่านั้นเอง เอ่อยิ่งไปกว่านั้นนะครับระหว่างที่หูของเราหรือศีรษะเราเนี่ย ความต้านทานแค่ร้อยโอห์ม ก็ลองดูว่าถ้ามี แรงดันไฟฟ้าอยู่สักร้อยร้อยโวลต์กระแสสลับนะครับ ถ้ามันจะวิ่งผ่านเข้ามาแถวแถวบริเวณหูเราเนี่ย ความต้านทานที่ร้อยร้อยโอห์มเนี่ย มันจะมีกระแสไหลประมาณหนึ่งแอมแปร์เลยอันนี้ในรูปนี้ไม่ใช่ครับ แค่หนึ่งแอมแปร์ร้อยส่วนร้อยก็แค่หนึ่งแอมแปร์ แต่ถ้าลงมาดูที่ ระหว่างมือครบวงจรมาที่เท้าเนี่ยตีช่อประมาณห้าร้อย ห้าร้อยโอห์ม กระแสสลับที่สักร้อยประมาณร้อยโวลต์ ก็จะมีกระแสไหลอยู่ที่ประมาณ สอง ร้อย ประมาณสองร้อยมิลลิแอมป์นะ โอ นี่ไม่ใช่เป็นมิลลิแอมป์ ถ้ามา ลดหลั่นมาที่เป็นตัวที่ มือนะครับเพราะเราใช้ใช้มือทำงานบ่อยๆเนี่ย มันจะมีได้มากที่เราจะโดน ไฟดูดเนี่ยหรือกระแสไฟไฟฟ้าไหลผ่านมือ เป็นไปได้มากที่สุดตรงนี้ก็จะ ลดลงมา ถ้าเป็นที่ร้อยโวลต์ส่วนที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น โอห์ม ก็สักหนึ่งมิลลิแอมป์ แต่ถ้ามือเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปเป็นมือเปียกเนี่ย การไหลของกระแสมันก็จะเปลี่ยนไปเป็น เป็นร้อยเท่าเลย แต่ถ้ามาที่ตรง ศีรษะเนี่ยระหว่างหูเนี่ยเราเคยได้ข่าวใช่ไหมครับว่ามี เด็กเขา ฟังเพลงครับใช้หูฟังฟังเพลงแล้วก็ชาร์จไปด้วย ไปซื้อเครื่องชาร์จมาโดยที่เครื่องชาร์จเนี่ยไม่ได้มาตรฐานและเกิดไฟรั่วขึ้นมาเด็กนั้นเสียชีวิตเลย ก็ด้วยเหตุนี้ครับตัว ตัวกระแสไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยกระแสสลับสองร้อย ประมาณสองร้อยยี่สิบ ไหลอาจจะนิดเดียวนะครับผ่าน ตรงบริเวณหูเนี่ยเป็นจุดที่ต้านทานน้อยที่สุดในร่างกายแล้ว ตรงนั้นก็จะมีกระแสไหลเข้ามาได้มาก ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตเลย ลองดูต่อไปอันตรายจากไฟฟ้าเนี่ยมันมีลักษณะอยู่ประมาณสามลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คืออันดับแรกก็คือไฟดูดหรือไฟช็อตนั่นเอง ไฟดูดก็คือกระแสไฟฟ้าไหลผ่านร่างกายของเรานะครับ เราก็จะมีจุดสัมผัสไฟฟ้าแล้วมีจุดที่ไฟฟ้าไหลออกไป อย่างรูปเมื่อกี้อาจจะไหลออกไปจากมือเองหรืออาจจะไหลผ่านร่างกายเราแล้วออกไปที่เท้า นะครับ อันความรุนแรงของมันเนี่ยมันอยู่ ด้วยตัวแปรหลายๆตัวด้วยกันอันดับแรกก็คือ ตัวแรงดันไฟฟ้า ถ้าทำงานด้วยกระแสสลับก็บ้านเราทั่วๆไปก็สองร้อยยี่สิบ แล้วถ้ามีกระแสมากๆก็จะอันตราย หรือว่าขนาดกระแสกระแสไหลได้เยอะเนี่ยก็จะอันตรายมากขึ้น ระยะเวลาที่เราสัมผัสกระแสนั้นนะ ถ้าเราโดนเข้าไปจุดแล้วก็แค่ spark เนี่ย ก็จะ เวลามันจะสั้น ก็อันตรายอาจจะไม่มากนัก เส้นทางที่กระแสผ่านอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับผ่านแค่มือออกไปเลยหรือว่าผ่านจากมือลงมาสู่เท้ามันก็จะวิ่งผ่านร่างกายเราผ่านหัวใจเราเป็นจุดสำคัญ หรือว่าที่ ศีรษะก็คือจากศีรษะลงมาออกที่มือก็จะผ่านจุดประสาทสำคัญหลายๆจุดเลยนี่ก็จะเกิดการอันตรายมากขึ้น แล้วก็ความต้านทานของร่างกายเรานะครับถ้าร่างกายของเรามีต้านจุดที่มีความต้านทานน้อยอย่างที่ศีรษะหรือว่าร่างกายเราเปียกเนี่ย เออมันก็จะทำให้กระแสนั้นวิ่ง ไหลผ่านเข้าร่างกายเราได้มากขึ้น อย่างรูปเนี่ย เออเป็นรูปเด็กที่โดนไฟฟ้าวิ่งผ่านร่างกายหรือไฟดูดนั่นเอง อาจจะนานหน่อยหรือรุนแรงมากก็คือทำให้ตัว เนื้อเยื่อ ทำให้เสียหายเลย ทั้งสองรูปเลยนะ ลักษณะอีกลักษณะหนึ่งก็จะเป็นเกิดจากประกายไฟหรือไฟมันช็อตกันแล้วเกิดประกายไฟอาร์คขึ้นมานะครับแล้วก็ร่างกายเรา จะไม่ไม่โดนไฟฟ้าวิ่งผ่านร่างกายหรอกแต่ว่าเราจะไปโดนสัมผัสกับจุดอาร์คนั่นเอง จุดอาร์คนั้นมันทำให้เกิดมีความร้อนสูงนะทำให้ตัวเนื้อเยื่อหรือคือผิวหนังของเราเสียหายได้อย่างรูปเนี่ย ก็โดน ไฟ spark เข้าไปนะครับทำให้ตัว ผิวหนังเราเสียหายได้เลย ขั้นอีกอันนึงจะเป็นตัวที่เกิดจากการระเบิดจากการอาร์คอันนี้เราก็จะ ทั่วๆไปอย่างบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเกิดนัก เพราะว่าเกิดจากแรงดันที่สูงอาจจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับหม้อแปลงหรือทางด้าน ไฟฟ้าอุตสาหกรรมนะครับ ก็เกิดจากการอาร์ค รุนแรงมากทำให้ อากาศรอบๆขยายตัวก็คือการระเบิดนั่นเอง ระเบิดอย่างรุนแรงเราก็จะไม่ค่อยได้พบตรงนี้มากเท่าไหร่ นอกจากเขาทำงานทางด้านอุตสาหกรรม ถ้า กระแสไฟวิ่งผ่านร่างกายเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง สมมติวิ่งผ่านมือนะออกที่มือ หรือออกที่มืออีกมือหนึ่งตามรูปเนี่ย ถ้าน้อยๆก็อย่างน้อยกล้ามเนื้อจะแข็งตัวมันจะกระตุกเราเคยโดนไฟฟ้าดูดครับมันจะกระตุกแข็งตัว ถ้าวิ่งผ่านหัวใจ หัวใจมันจะเต้นเร็วกว่าปกติ โดยที่ทั่วๆไปหัวใจเต้นอยู่สักประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ ครั้งต่อวิต่อนาทีนะครับมันอาจจะเต้นถี่ขึ้น เต้นถี่ขึ้นทำจนอาจจะทำให้หัวใจหยุดไปเลย แล้วก็อย่างที่รูปเมื่อกี้นะครับเซลล์ร่างกายถูกทำลายไฟฟ้าวิ่งมามีความร้อนทำให้ เกิด การทำลายของเซลล์ต่างๆเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบไฟประสาทเกิดความชะงักขึ้นมา ก็คืออาจจะทำให้ประสาท มือเท้าชาไป ถ้าเราปีนอยู่อาจจะหล่นลงมา มือมือ หยุดทำงานไป ถ้าลองดู จุดที่ กระแสไฟวิ่งเนี่ย อันตรายสุดๆนี่ก็อยู่อยู่ที่หัวใจ โดยที่ ถ้าเราอย่างเงี้ย เวลาทำงานสองมือครบวงจรใช่ไหมครับ ก็มีโอกาสที่จะวิ่งผ่านร่างกายวิ่งผ่านหัวใจได้ อันนี้เหมือนกัน ครบวงจรที่เท้านะครับ ถ้าเป็นมือขวากับเท้าขวาอาจจะโชคดีหน่อยไม่ผ่าน มือซ้ายเท้าซ้ายไม่ผ่านหัวใจก็ กระทบกับหัวใจอาจจะทำให้หยุดเต้นได้ อันนี้ก็จะเป็นความรู้ที่ทำให้เรามาป้องกันได้ก็คือ ไม่ให้มันผ่านซะก็คือมือมีฉนวน ใส่ถุงมือซะไม่ให้ครบวงจรมาที่เท้าที่ที่พื้นเราเป็นปู ฉนวนหรือแผ่นยางซะหรือใส่รองเท้าที่เป็นฉนวนซะ มันก็จะป้องกันไม่ให้ไฟฟ้าครบวงจรเนี่ยเราก็จะ ไม่มีไฟฟ้าหรือ ผ่านร่างกายหรือไฟฟ้าดูดนั่นเองอลองดูปริมาณที่ อย่างไรบ้างขนาดไหนบ้างที่ทำให้เกิด เกิดอันตรายต่อร่างกายนะครับก็จะมีอย่างดูตั้งแต่เล็กๆไปเลยประมาณ หนึ่งถึงสาม มิลลิแอมป์ก็กล้ามเนื้อกระตุกนะครับไม่อันตรายมากนักแต่อาจจะดิ้นมันไม่หยุดก็จะวิ่งต่อ หรือว่าประมาณสักแปดมิลลิแอมป์ กล้ามเนื้อกระตุกรุนแรง ตุกรุนแรงหล่นเลยนะหรือล้มล้มฟาดเลย สิบขึ้นไปเนี่ยกระตุกกล้ามเนื้อกระตุกรุนแรงมากอาจจะเกิดจาก แผลไหม้พองด้วย ลองดูนะครับไออัตราการไหลของกระแสนี่ไม่เยอะเลยเป็นหลักมิลลิแอมป์เอง ตอนนี้ก็ดูแล้วค่อนข้างอันตรายนะครับ แล้วก็ลองดูขนาดเวลาทำให้ถ้าไหลผ่านหัวใจนะครับตรงนี้เน้นที่หัวใจวิ่งผ่านหัวใจ และจนทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับก็คือแค่ สิบห้ามิลลิแอมป์ มันกว่าสองนาทีนี่ครับ ง่ายๆคืออาจตายได้กล้ามเนื้อไอหัวใจหยุดเต้น ถึงหนึ่งร้อยมิลลิแอมป์ก็หนึ่งแอมแปร์แค่แวบเดียว หนึ่งส่วนร้อยวินาทีตรงนี้ก็ทำให้ เสียชีวิตได้เลยหัวใจหยุดเต้นนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้านี่ มีอันตรายค่อนข้างรุนแรงนะครับ เพราะว่า แค่ การไหลของ กระแส แค่ประมาณหลักมิลลิแอมป์เท่านั้นเอง ผ่านร่างกายเราเนี่ยก็จะทำให้เกิดอันตราย กับอวัยวะถ้า วิ่งผ่านหัวใจเนี่ยทำให้หัวใจหยุดเต้นได้เลย อันนี้พอเรารู้ถึงไอ้ตัว อันตรายของมันแล้วลองดูแนวทางที่เราจะทำงานกับไฟฟ้าให้ปลอดภัยได้อย่างไร ผมก็ไปเลือกดู แนวทางก็จะ ถือว่าเป็นแนวทางของกฎกระทรวง ทางด้านอาชีวอนามัยที่ เราเขียนไว้สำหรับการทำงานนะครับกับไฟฟ้าสำหรับสถานประกอบการหรือว่า พวกโรงงานอุตสาหกรรม ที่ที่มีการใช้ไฟฟ้านะครับก็คงจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีการใช้ไฟฟ้านะครับแต่เพราะว่า โรงงานอะไรที่ไม่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยหาได้ยาก ก็เป็นแนวทางที่เลือกมาในในกฎกระทรวงนี้มันจะมีอยู่ สิบสี่ ข้อด้วยกัน ผมเลือกมาเฉพาะที่เกี่ยวกับตัวของเรา เกี่ยวกับ รถไฟฟ้ารถไฟไฟฟ้าของเรานั่นคือการทำงานในด้านไฟฟ้าของเรา อันดับแรกก็คือฝึกอบรมผู้เกี่ยวข้องในการทำงานด้านไฟฟ้าก็คือเรื่องความรู้นั่นเอง ก็อย่างตอนนี้ก็คือเราก็จะมีความรู้เพิ่มขึ้น อันดับต่อมาก็จะให้มีแผงวงจรหรือแบบแปลนของวงจรไฟฟ้า ก็เพื่อเอาไป เอ่อเอาไปซ่อมเอาไปซ่อมเอาไปดูแล้วก็ไปตัดวงจรมันให้ถูกต้อง ให้มีแผ่นป้ายเตือน ไม่ให้ผู้เกี่ยวข้องเข้าใกล้นะเพราะเกี่ยวข้องอาจจะไม่รู้ถึงถึงจุดไหนเป็นจุดอันตรายจุดไหนต้องเป็นจุดที่มีกระแสไฟฟ้าเพราะกระแสไฟฟ้ามองไม่เห็น ต้องทำงานถ้าต้องทำงานก็ให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันนะก็คืออุปกรณ์ safety ต่างๆหรือว่าการดูแลอุปกรณ์ให้ต้องดูแลให้ปลอดภัยถ้ามีการชำรุดก็ให้ซ่อมแซมซะติดตั้งอุปกรณ์ให้ได้มาตรฐานเรื่องของมาตรฐานนี่ก็จะมี แบบมาตรฐานอีกอีก หลายข้อที่จะกำหนดเอาไว้ว่าจะเดินสายไฟอย่างไรอุปกรณ์ป้องกันเบรกเกอร์จะเป็นอย่างไรมันจะมี ยิบย่อยให้ดูกัน ลองดู ตัวอย่างของแผงวงจรก็แผงวงจรก็ของ ถ้าเป็นเกี่ยวกับรถไฟฟ้าของเราก็แผงวงจรของรถไฟฟ้าของเรา ก็จะโชว์เรื่องตัวจุดเบรกเกอร์หรือการเดินสายไฟจะตัดวงจรตัดแบตเตอรี่ออกไปทำยังไง พวกแผ่นป้ายเตือนเนี่ยอันนี้ผมเอามาดูเป็นแบบทั่วๆไปแต่ถ้าจะเกี่ยวกับตัวรถไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ยเขาจะแนะนำให้ติดแบบนี้นะครับ ในประมาณแรงดันเกินหกสิบโวลต์ขึ้นไป ตรงนี้ประเทศไทยยัง ร่างกฎหมายยังไม่ไม่เสร็จดีนะ ตรงนี้ไม่ออกมาแต่ที่ผมไปดูทั่วๆไปเนี่ยเขาจะบอกว่าเกินหกสิบ โวลต์เนี่ยให้ใส่ให้ใส่เครื่องหมายเอาไว้หรือว่า บางประเทศเนี่ย รถยนต์เนี่ยถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยเขาจะใส่ให้เขียนสัญลักษณ์เป็น อี วี ไว้ข้างหลังนะครับ ลองดู อุปกรณ์ป้องกันนะครับ มีหลากหลายให้เลือกใช้เลยตั้งแต่ เครื่องมือ ทั่วๆไปเครื่องมือเนี่ยที่จะทำงานด้านไฟฟ้าให้มี insulate หรือมีฉนวน นะครับก็คือหลักการก็คือจะ เปิดให้จุดที่เป็นโลหะที่เป็นตัวนำไฟฟ้าให้น้อยที่สุดก็ใส่ฉนวนไว้ซะถ้าเป็นประแจก็จะเปิดเฉพาะ ปลายของมันหรือว่าไขควงก็เปิดเฉพาะปลายของมัน เวลาใช้งานถ้าเราพลาดหรือเราทำหล่นเผลอเราไปวาง ให้โดนขั้วสองขั้วเนี่ยมันก็จะ ลดลดความเสี่ยงลงไปนะครับ ถัดมาจะเป็นพวกถุงมือนะถุงมือทางด้านไฟฟ้าถุงมือทางด้านไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีระดับของเขา ตั้งแต่ระดับการทำงานตั้งแต่โวลต์ต่ำๆไปถึงโวลต์ศูนย์เป็นหมื่นโวลต์เลยเขาจะบอกเราเป็นรหัสสีนะครับถ้าตามมาตรฐาน หรือแม้กระทั่งจะเป็นอย่างของมาตรฐานทางของโอชาหรือทางอเมริกาเนี่ย เขาก็จะกำหนดว่าจะใช้ถุงมือ ถุงมือเป็นยางนะครับเป็นยางธรรมชาติเนี่ยให้ใส่ถุงมือหนังคลุมด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวถุงมือยาง ฉีกขาดพอฉีกขาดแล้วเนี่ย ถุงมือถ้าเป็นมาตรฐานเนี่ยเขาจะ certify ก็คือจะรับรอง ถ้าทำงานโดยที่ไม่ใส่ถุงมือแล้วการรับรองนั้นหยุดทันทีนะครับ เครื่องมือต่อไปก็เป็นไม้ที่เขาใช้สำหรับเกี่ยวเป็นฉนวนไม่สำหรับเกี่ยว อุปกรณ์หรือว่าร่างกายของเราก็ตาม ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว มีแผ่นนะครับเป็นแผ่นฉนวนแผ่นยางอาจจะปูไว้ที่ ที่พื้นหรือจะปูรอบๆจุดที่เราทำงาน ชุดคลุมเสื้อ นะครับตรงนี้จะ สูงกว่าที่เรา งานของเราอยู่กับรถไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามากแล้ว ตรงนี้จะก็จะไม่ไม่ค่อยจะ เกี่ยวข้องกับเราเท่าไหร่ ก็จะมีเกี่ยวกับอย่างน้อยจะเป็นเครื่องมือนะครับ ถ้าไม่มาตรฐานก็ผมว่าเราอาจจะทำเองก็ได้ อาจจะเป็นเอาตัว insulate ท่อหดมา คลุมไว้ตัวประแจหรือว่าไขควงของเรา ให้เปิดจุดในที่เป็นโลหะ ให้น้อยที่สุดนะครับไว้ในตัวอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับอาจจะเป็นการประกอบแบตเตอรี่ ประกอบวงจรไฟฟ้าแรงสูง เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยตัว อัตราแรงดันของรถไฟฟ้าก็ตามหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ตามเป็นกระแสตรงด้วย อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์อาจจะเป็นสูงสูงสุดอาจจะเป็นแค่หลักร้อย ลงมาสูงสักหน่อยก็จะเป็นสักเจ็ดสิบสอง ต่ำๆลงมาเลยนี่ก็ปลอดภัยแล้วสี่สิบแปดเนี่ยมันจะไม่อยู่ใน ในตัว กฎหมายกำหนดละ แต่ว่าก็ สี่สิบแปด นี่ก็เกิดจากเกิดการอาร์คได้เหมือนกัน เกิดการอาร์คก็ถ้าเรา มือเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็บาดเจ็บได้เหมือนกัน ก็ อย่างน้อยถ้าเรารู้ถึงอันตรายมันแล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกใช้ถุงมือป้องกันไว้ได้นะครับ ลองดูต่อไป ต่อไปนี่จะเป็นตัวมาตรฐานของไอ้ตัวถุงมือที่เขากำหนดให้ใช้กัน ก็จะมีกำหนดการกำหนดตามแรงดันนะครับ และเป็นคลาสของมันตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ลงมาถึงคลาสสี่นะ คลาสศูนย์ศูนย์เนี่ยถ้าเป็นกระแสสลับนะทำงานได้ถึงห้าร้อยโวลต์ ถ้าเป็นกระแสตรงถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ กำหนดสีไว้ที่ประมาณสีสีเนื้อนะ สูงสุดมาจะเป็นสีส้มถึง สามหมื่นหกพัน โวลต์นะเป็นกระแสสลับถ้าเป็นกระแสตรงก็ เป็น ห้าหมื่น เลย กระแสตรงมันจะมีอันตรายน้อยกว่ากระแสสลับเพราะว่ากระแสสลับมันมีการสลับขั้วต่างๆทำให้เกิดไหลของไฟฟ้าเนี่ยมันได้ง่ายกว่ากว่ากระแสตรง ก็อีกเหมือนกันนะครับถ้าเป็นโอชาเนี่ยเขาก็จะกำหนดให้ใช้ถุงมือคู่กับถุงมือหนัง เพื่อจะคุมไว้ไม่ให้เกิดการ ตัวถุงมือยางเนี่ยมันจะ ฉีกขาดไป ลองดูตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวป้ายบอก สำหรับตัวมาตรฐานถุงมือที่เขาทำมาขายมา ลองดูทางด้านขวามือเนี่ยก็เป็นมาตรฐานตัวนี้เป็นมาตรฐานของ ไอ อี ซี หรือของมาตรฐาน International นะครับมาตรฐาน อี เอ็น ก็จะเป็นมาตรฐานของยุโรป รหัสหกศูนย์เก้าศูนย์สามนี่ก็จะเหมือนกันนะ สัญลักษณ์ของเขาจะเป็นสามเหลี่ยมคู่กันแบบนี้นะครับถ้าเราเห็นแบบนี้ก็คือถุงมืออันเนี้ยผ่านมาตรฐานของอินเตอร์แล้วก็มาตรฐานยุโรป คิดว่าไทยก็จะอ้างอิงมาตรฐานตามนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมีถุงอื่นๆก็จะเป็นตัวที่ ของอเมริกาก็เป็นของโอชา ตัวอื่นก็เป็นคลาสของมันนะในระบุคลาสจะเป็นคลาสสี่ แล้วก็ manufacturing date ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวรองเท้าละรองเท้าเกี่ยวกับงานไฟฟ้าก็จะเป็นรองเท้าที่จะมีฉนวนแต่ว่าตัวรองเท้าทั่วๆไปรองเท้า safety ทั่วๆไปเนี่ยถ้าได้มาตรฐานแล้วเนี่ยก็จะมี คุณสมบัติเป็นฉนวนอยู่แล้วก็สามารถใส่ รองเท้า safety ทั่วๆไปได้เลย อย่างตัวเนี้ย สำหรับชุด ที่จะใส่ทำงานก็จะมีเป็น ระดับอันตรายระดับความเสี่ยงนะครับตอนนี้ก็ต่ำสุดไปถึงสูงสุดแล้ว ถ้างานของเราเนี่ยงานของตัว รถไฟฟ้าเนี่ยระดับ แรกๆเนี่ยก็เพียงพอแล้ว ระดับนี้ก็จะ อย่างเป็น กางเกงเนี่ยกางเกงยีนก็ก็ใช้ได้แล้วรองเท้า safety ทั่วๆไปนี่ก็ใช้ได้ เสื้อเป็นเสื้อ เอ่อเขาจะเน้นที่ว่าเป็นเส้นใยธรรมชาตินะครับก็คือ ฝ้ายธรรมชาติคอตตอนอย่างนี้ก็คือเสื้อยีนก็ได้หรือเสื้อผ้าฝ้ายหนาๆนี่ก็จะสามารถใช้ได้สามารถเป็นฉนวนได้ ผ่านในตัวมาตรฐานอยู่แล้ว งานทั่วๆไปของเราก็ สำหรับรถไฟฟ้านะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ตาม ก็จะ ใส่ถุงมือสักหน่อยมีรองเท้า เพื่อจะไม่ให้มันครบวงจรมาที่เท้า หรือแล้วก็ใส่ เสื้อผ้าที่เป็นใยธรรมชาติหรือคือฝ้ายอันนี้ ก็คือแบบนี้ก็จะปลอดภัยเพียงพอแล้ว ลองดูถ้าเราเกิดอุบัติเหตุ วิธีการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ โดนไฟฟ้าดูด จะทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกก็อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือ ผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ย ขอให้ มี ความปลอดภัยก่อนนะครับของเราตัวเราก็ต้องไม่เปียก แล้วก็ ต้องแน่ใจว่าเราเราไปไม่สัมผัสของร่างกายของเขาโดยตรง ทำให้ของเราตัวเราก็จะโดนดูดไปด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ตัดกระแสไฟฟ้าก่อน ปลดคัทเอาท์ปลดสวิตช์ปลดคัทเอาท์ไปถ้าไม่ได้ก็ ให้เอาใช้ไม้แห้งหรือไม้ที่เราอาจจะซื้อเตรียมเอาไว้นะไม้เกี่ยวเมื่อกี้ซื้อเตรียมเอาไว้ แล้วก็เขี่ยไอ้ตรงจุดที่เป็น จุด สายไฟนั้นออกไปหรือร่างกายที่สัมผัสกับไฟฟ้านั้นออกไปนะครับแล้วก็ใช้ผ้าแห้งนะ ผ้าแห้งคล้องแขนหรือคล้องขา ลาก ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนั้นออกมานะครับแล้วก็ทำการ ปฐมพยาบาลตามอาการ อาการจากไฟฟ้าดูดอย่างเมื่อกี้ที่เรารู้ไปเนี่ย มันจะมาทำลายตัวอวัยวะเนื้อเยื่อเซลล์ต่างๆของเรานะครับถ้าโดนกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่าน มากๆเนี่ยตรงนี้ก็จะ ปฐมพยาบาลตามอาการ แต่ถ้าอันตรายสุดนี่ก็คือกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านที่หัวใจทำให้หยุดไฟหัวใจหยุดเต้น เราก็จะต้องมาขั้นตอนวิธีการปฐมพยาบาล ช่วยผู้ป่วยที่เป็น หัวใจหยุดเต้นก็คือการทำ ซี พี อาร์ นั่นเอง ก็คือถ้า ผู้โดนไฟฟ้าดูดหัวใจหยุดเต้น แต่ยังหายใจอยู่เนี่ยก็ ให้ทำการปั๊มหัวใจปั๊มไปที่ กลางหน้าอกนะครับ จังหวะ หนึ่งวินาทีต่อครั้งประมาณสิบห้าครั้งแล้วก็ดูอาการ แต่ถ้า หยุด หายใจด้วยก็ทำการเป่าปากเป่าสองครั้งแล้วก็สลับมา ทำการปั๊มหัวใจสิบห้าครั้งแล้วก็ดูอาการนะครับ ตรงรายละเอียดของการทำ ซี พี อาร์ นี่ขอให้ไปดู รายละเอียดการขั้นตอนที่ถูกต้องอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็มันมันจะมีละเอียดอยู่แล้วก็ จะทำการช่วยเหลือนี่ต้องมีการฝึก ให้สามารถทำ ซี พี อาร์ ได้ถูกต้อง ก็ ตรงนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับความปลอดภัย ทางด้านการทำงานกับไฟฟ้านะครับก็คือรู้ถึงอันตรายของมันแนวแนวทางที่จะทำงานให้ปลอดภัยแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันต่างๆที่มีอยู่ตามท้องตลาด ก็หวังว่าเป็นประโยชน์